เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ ห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ สิบหก กันเลย ข้อ สิบหก นะคะ โจทย์ถามว่า เอนไซม์ใดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในกระบวนการผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์ม choice หนึ่ง เซลลูเลส choice สอง เปปซิน choice สาม ลิเพส choice สี่ เฮลิเคส และ choice ห้า อะไมเลส อ่ะ การที่เราจะรู้ได้นะคะว่าเอนไซม์ใดเนี่ยใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการผลิตไบโอดีเซลเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนเนอะว่าเอนไซม์ในแต่ละ choice ที่เขาให้มาเนี่ยมันมีหน้าที่ในการย่อยสารประเภทใดค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูทีละ choice กันเลย เซลลูเลสนะคะ จะเป็นเอนไซม์ที่เอาไว้ใช้ย่อยเซลลูโลส ที่เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์พืชนั่นเอง ส่วนเปปซินนะคะ จะเป็นโปรตีนที่ขออภัยค่ะ จะเป็นเอนไซม์ที่เอาไว้ใช้ย่อยโปรตีนค่ะ พบในกระเพาะอาหารนั่นเอง ทำหน้าที่ย่อยโปรตีนในกระเพาะอาหารนะคะ ส่วนลิเพสค่ะ หน้าที่ของมันก็คือย่อยไขมันหรือว่าลิพิดนั่นเอง อ่ะ ส่วนเฮลิเคสนะคะ เป็นเอนไซม์ที่เอาไว้แยกสาย ดี เอ็น เอ สองสายออกจากกัน คือมันเป็นเอนไซม์ที่ เอ่อใช้ในกระบวนการ ดี เอ็น เอ replication หรือว่าการจำลอง ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ และใน choice ข้อ ห้า นะคะ อะไมเลส อะไมเลสเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่เอาไว้ย่อยแป้งนั่นเอง อ่ะ ตอนนี้นะคะน้องๆก็รู้แล้วเนอะว่าเอนไซม์แต่ละตัวเนี่ยในแต่ละ choice มันมีหน้าที่ในการย่อยอะไรนะคะ เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์ เขาถามถึงกระบวนการผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มใช่ไหม น้ำมันปาล์มก็ เป็นสารประเภทน้ำมันหรือว่าลิพิด ลิพิดเนี่ยก็ต้องใช้ เอนไซม์ไลเพสในการย่อย เพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่าอ่ะข้อนี้นะคะต้องใช้เอนไซม์ลิเพสในในเป็นในการเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีสำหรับการผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มนั่นเอง สำหรับข้อนี้นะคะก็เป็นข้อที่ไม่ยากมากเนอะเพียงแต่เราต้องรู้ว่าเอนไซม์ในแต่ละ choice ที่เขาให้มานะคะ มีหน้าที่ในการย่อยสารประเภทใดเนอะแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับกระบวนการที่เขาถามถึงนะคะว่าควรใช้เอนไซม์ในใน choice ใดนะคะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ยด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย